สุสาน จิ๋นซีฮ่องเต้ สุสานต้องห้ามทางประวัติศาสตร์ ในวันที่ 29 มีนาคม ปี 1974 ขณะที่นายหยางจือฟา ชาวนาในหมู่บ้านซี่หยาง กำลังก้มหน้าก้มตาขุดดินเพื่อทำบ่อน้ำ เขาไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองกำลังจะค้นพบกับสิ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เคยสูญหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์จีนนานกว่า 2,000 ปี นั่นคือสุสานของมหาจักรพรรดิอันยิ่งใหญ่แห่งแดนมังกร สุสานฉิน สื่อ หวง หรือที่มักจะรู้จักกันดีในชื่อของสุสาน จิ๋นซีฮ่องเต้ จิ๋นซีฮ่องเต้เป็นผู้สถาปนาราชวงศ์ฉินตั้งแต่เมื่อปีที่ 220 ก่อนคริสตกาล และเป็นผู้รวบรวมดินแดนทั้งหมดในแผ่นดินจีนให้มารวมเป็นแผ่นดินเดียวกันได้สำเร็จในปีที่ 221 ก่อนคริสตกาล ตั้งแต่สุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ได้ถูกค้นพบขึ้นมา นับเวลาจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่า 40 ปีมาแล้ว และแม้ว่าสุสานแห่งนี้จะได้รับการเปิดเผยให้ชาวโลกได้ชื่นชมเพียงบางส่วนเท่านั้น แต่มันก็ยังสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้ที่สนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หุ่นทหารดินเผามากกว่า 8,000 ตัวที่เรียงรายกันอยู่ในสุสาน ซึ่งหุ่นแต่ละตัวจะถูกทำขึ้นโดยที่ไม่มีตัวไหนหน้าตาซ้ำกันเลย อย่างไรก็ตาม ทีมนักสำรวจก็ยังไม่ได้ค้นพบในส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นคือ ส่วนของสุสานที่แท้จริง หรือที่เก็บพระศพของจักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้ ซึ่งจากข้อมูลเท่าที่มีอยู่ นักวิชาการได้สันนิษฐานกันว่า สถานที่เก็บพระศพที่แท้จริงนั้น น่าจะอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ของสุสานที่ได้เคยถูกเปิดเผยออกมาแล้วนั่นเอง แต่การสันนิษฐานจะเป็นจริงหรือไม่นั้น ยังคงเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ และไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่จึงจะได้ทำการพิสูจน์ ทั้งนี้เนื่องจากทางการจีนยังไม่อนุญาตให้มีการขุดค้นและทำการสำรวจที่บริเวณเนินดินใหญ่ ซึ่งนักโบราณคดีต่างคาดการณ์กันว่าที่นั่นจะเป็นบริเวณที่สำคัญที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของการค้นพบครั้งนี้ บริเวณเนินดินใหญ่ต้องกลายเป็นพื้นที่สุสานต้องห้าม ทั้งนี้เพราะทางการจีนเกรงว่า หากเปิดที่ฝังพระศพของมหาจักรพรรดิออกมาแล้ว ความลึกลับอันล้ำค่าที่ยืนยาวมานานกว่า 2,000 ปี อาจจะเกิดความเสียหายได้ ในประเทศจีนเคยมีการค้นพบมัมมี่เก่าแก่ที่มีสภาพสมบูรณ์อย่างไม่น่าเชื่อมาแล้ว แต่น่าเสียดายที่ส่วนใหญ่หลังจากมัมมี่นั้นได้ถูกค้นพบเพียงไม่กี่ชั่วโมง เมื่อร่างกายของศพได้สัมผัสกับอากาศภายนอก สภาพศพก็จะเกิดการเน่าเปื่อยและได้รับความเสียหายอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเมื่อยังไม่มีเทคโนโลยีใดที่จะรับประกันว่า หากมีการเข้าไปเปิดที่ฝังพระศพของจิ๋นซีฮ่องเต้ แล้วจะยังคงรักษาสภาพของศพและโบราณวัตถุในสุสานไว้ได้ คงเป็นเรื่องยากที่ทางการจีนจะอนุญาตให้เข้าไปขุดค้นในบริเวณพื้นที่แห่งนั้น แต่การไม่อนุญาตให้ขุดค้นก็ไม่ได้หมายความว่า จะเป็นการปิดโอกาสที่จะได้สำรวจภายในสุสานจิ๋นซีอย่างสิ้นเชิง วิทยาการและเทคโนโลยีกล้องส่องสำรวจสมัยใหม่ได้ถูกนำมาใช้ในงานสำรวจครั้งนี้ การส่องกล้องสำรวจได้เริ่มต้นขึ้นที่เนินดินขนาดใหญ่ใกล้กับบริเวณที่พบหุ่นทหารดินเผา และแล้วการสำรวจครั้งนี้ก็ไม่ทำให้นักโบราณคดีต้องผิดหวัง ทีมนักโบราณคดีได้พบกับความมหัศจรรย์ที่น่าตกตะลึง ยิ่งกว่าสิ่งที่เคยถูกค้นพบมาก่อนหน้านี้ จากการส่องกล้องสำรวจทำให้นักโบราณคดีจีนได้เห็นภาพว่า ลึกลงไปใต้พื้นดินราว 21 เมตร มีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ในนั้น เป็นอาคารสูงถึง 30 เมตร มีรูปทรงคล้ายกับพีระมิดหัวตัด กว้าง 125 เมตร ยาว 145 เมตร ด้านข้างแต่ละด้านมีลักษณะคล้ายบันได และลึกลงไปจากตัวอาคารนี้ ถึงจะเจอกับสิ่งที่เชื่อว่าเป็นสุสานของจริงที่มีขนาดกว้าง 50 เมตร ยาว 80 เมตร สูง 15 เมตร ระหว่างอาคารใหญ่ซึ่งถูกเรียกว่าปราสาทแห่งจักรพรรดิไปจนถึงตัวสุสานมีทางลาดเชื่อมถึงกัน และจากการตรวจสอบด้วยเทคโนโลยีการสำรวจสมัยใหม่ก็ยังได้เห็นว่าบริเวณทางเดินนี้เต็มไปด้วยรถม้าและม้าศึกที่สร้างจากสำริดขนาดใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งของขนาดจริง การค้นพบครั้งใหม่ด้วยการส่องกล้องสำรวจลงไปนั้น สร้างความตกตะลึง ตื่นเต้น กระตือรือร้น และกระตุ้นความกระหายใคร่รู้ของนักโบราณคดีเป็นอย่างยิ่ง ถึงขนาดที่ทีมนักโบราณคดีต้องร้องขอให้ทางการจีนอนุญาตเพื่อให้ทีมงานได้ลงมือขุดเพื่อทำการสำรวจอย่างจริงจัง และเป็นอีกครั้งที่คำร้องขอถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลเช่นเดิมว่า ต้องรอให้มีเทคโนโลยีที่ดีกว่านี้ในการป้องกันความเสียหายของโบราณวัตถุและร่างขององค์มหาจักรพรรดิเสียก่อน คำปฏิเสธของทางการจีนอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกผิดหวัง โดยเฉพาะทีมงานนักโบราณคดีและนักสำรวจ แต่ก็มีอีกหลายคนที่เข้าใจถึงความเป็นห่วงด้านความปลอดภัยในทรัพย์สินแผ่นดินของทางการจีน เพราะจากประวัติการขุดค้นโบราณสถานหลายแห่งที่ผ่านมา ของล้ำค่าทางประวัติศาสตร์มากมายที่ได้เคยถูกซ่อนเร้นเอาไว้ เมื่อได้ถูกเปิดผนึกออกมาสัมผัสกับอากาศภายนอก ก็มีอันต้องได้รับความเสียหาย บางชิ้นถึงกับแตกหักไม่มีชิ้นดี เมื่อเป็นเช่นนี้ ทางการจีนจึงไม่กล้านำสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นสำคัญทางประวัติศาสตร์จีน และเป็นสมบัติชิ้นสำคัญของโลก มาเสี่ยงกับการขุดค้น ที่ยังไม่มีอะไรมารับประกันถึงความปลอดภัยอย่างแน่นอน นอกจากการได้สำรวจสุสานแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่นักโบราณคดีต้องการพบเจอมากที่สุด คือ พระศพของจิ๋นซีฮ่องเต้ นักวิชาการเชื่อกันว่า หากมีโอกาสได้เปิดสุสานต้องห้ามแห่งนี้เมื่อไหร่ เป็นต้องได้เจอกับพระศพในแบบที่สมบูรณ์ ไม่เน่าเปื่อยเสียหายค่อนข้างแน่นอน เนื่องจากมีข้อมูลบันทึกเก่าแก่มากมาย ที่ระบุว่า จิ๋นซีฮ่องเต้มีพระบัญชาให้รักษาพระศพของพระองค์ด้วยปรอท นอกจากนี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้หัวขโมยลักลอบเข้ามาภายในสุสานของพระองค์ ก็ทรงมีพระบัญชาให้สร้างกลไกในการป้องกันสุสานเอาไว้เป็นจำนวนมาก สันนิษฐานกันว่าหากผู้ใดที่ก้าวล่วงเข้ามาในสุสานของพระองค์ มีความเสี่ยงสูงมากที่จะโดนกลไกกับดักทำอันตราย ซึ่งนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทางการจีนคิดว่ายังไม่ควรเปิดสุสานหากยังไม่แน่ใจในความปลอดภัย บางตำนานบอกว่า บริเวณที่ล้อมรอบพระศพของจิ๋นซีฮ่องเต้ จะเป็นลำธารปรอทที่ใช้สำหรับรักษาสภาพพระศพ ซึ่งอาจจะมีความเป็นพิษรุนแรงสำหรับผู้ที่ได้เข้าไปยังสุสาน ดังนั้นจึงมีการตรวจสอบด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วก็ได้พบว่าบริเวณที่คาดว่าจะเป็นสุสานนั้น มีความเข้มข้นของสารปรอทมากผิดปกติจริง โดยเฉพาะช่วงตรงกลางของเนินดิน จะมีความเข้มข้นของปรอทมากกว่าบริเวณอื่นๆถึง 50 เท่า จากการตรวจวัดสารปรอทยิ่งทำให้นักวิชาการมั่นใจมากขึ้นว่า ใต้เนินดินแห่งนี้คงเป็นที่ฝังพระศพขององค์จักรพรรดิไม่ผิดแน่นอน อย่างไรก็ตาม ความเชื่อมั่นนี้ก็ยังไม่อาจจะพิสูจน์ได้ จนกว่านักโบราณคดีจะได้ลงมือทำการขุดค้นจริงๆ ปริศนาความลึกลับที่ถูกซ่อนเร้นในสุสานต้องห้าม และพระศพขององค์จักรพรรดิจิ๋นซีนั้น ยังเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ผู้คนทั่วโลกต่างจับตามอง และให้ความสนใจมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อปี 2008 เรื่องราวจากการค้นพบนี้ก็ได้ถูกนำมาเป็นโครงเรื่องของภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูด นั่นคือเรื่อง The Mummy 3 คืนชีพจักรพรรดิมังกร